ไม่มีปลาเล็ก
ป้ามีให้ยืม
ป้าไม่ให้ยืม
อืม
โอ้โหกับลูกแม่งยังต้องยืมเลย
ให้ยืมด้วยนะ
อืม
โอ้โหยังชอบเลยโอ้ย
มาลูกคู่มาถูกเวลาพอดีซะด้วย
แม่งโคตรใจ ไอ้เหี้ยเอ้ย
คุณลุง
ป้ามีให้ยืม
คุณลุงต้องเข้าใจบอกป้าหนูช่วงนี้นะขาดแคลนเงินทุน
อืมป้าป้าหนูเอาความสองอย่างอะ
อืม
อย่างแรกคือบอลอะอย่างที่สอง
อืม
อุ๊ย
คือรถ
อืม
อ้าว ไหนป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าเลิกแล้วไง
อืมไหนบอกว่าเลิกแล้วไง
เลิกแล้วไม่เคยเข้ามานานแล้วบ่อนอ่ะ
การพนันเนี่ยควักเป็นแสนได้จริง
ใช่มันมันหมดตัวมาหลายรอบแล้ว
แต่คนคนนี้
แต่กับลูกยืมไง
ป้าน่ะ
แต่ก็
ยืม
เนี่ย
ไม่หยุดแต่ก็ไม่หยุดเอาจริง
อะเมื่อกี้ แต่ก็ไม่หยุด
จริงเหรอพี่
ลุงสิงโตก็แทงป้าไส้ไหลมาแล้วประเทศเก่าอ่ะ
อ๋อ
ป้าเลยก็เข็ดนี่ไงแล้วมาที่นี่ก็ พอดีมัน
ก็เล่นก็เล่นก็พูดไปก็เล่น
คาสิโนมัน คาสิโนมันสวยเนี่ยก็เลยไปลองซะหน่อยนะแต่ว่าตอนนี้ก็
เออผมไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้เคลียร์เอง
เอ๊ะโตหนูไม่เกี่ยวนะ คุณลุงแล้วคุณลุง
ปังปลาฉลามง่ายกว่าปังปลาฉลามง่ายกว่า
แต่ง แต่งเตรียมแล้วยังอะ
ยังไม่มีอะสิ ใครบอกให้
คุณ
ตัวแข็ง
ไปเล่น
ลุง
ทำตัว
ไป
คร
แข็งก่อน
เล่นตอนไหน
ทำ
ับ
ไปเล่น
ตัวแข็งทำตัวแข็ง
ว่า
ไปเล่นไปเล่นตรงไปเล่น
รถแต่งเต็มหรือยัง
เต็มแล้ว
ตอนไหนไปเล่น
คะ
ไม่ได้เล่นเลยเล่น
ตอนไหน
หนูขอลองขับได้ไหม
ตอนไหนแล้วไม่มีเลย
เอาสิเอาสิ ซ่อมก่อนเลย
ชัวร์
หนูไม่มีกล่องซ่อมอะ
เนี่ย
เปล่าอะไรอ่ะ
แน่นอน
กระเป๋าสองสองหกค่ะ
สิงโต รอบหน้าต้องถ่ายรูปมาเลยนะ
โอ้ยไม่ต้องถ่ายรูปหรอกสิงโตเจอสิงโตแทงเลยเดี๋ยวถ่ายรูปศพมาให้ดูด้วย
หลักฐาน
ได้
ต่อไปสูบเหรอ
ไม่มีไม่ได้ยุ่งนานแล้วปังเชื่อดิ
ป๊าป้าเสียงสูง
ตอนเนี้ย จริงๆ ตอนเนี้ยพี่กำลังซ้อมสนุกอยู่เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปแข่งท้าแข่งคนอื่นเขา
เห็นไหมก็การพนันอยู่ดีอ่ะก็การพนันอยู่ดี
ท้าแข่งแรกฮะ ท้าแข่งท้าแข่งแรกกับอะไร
เงินไง
เงินไง เห็นไหมก็การพนันอยู่ดี
ไม่แต่แต่เราแต่เราเก่งแล้วไงอันนี้มันมัน
ไม่แต่มันเป็นการชิงเงินรางวัลนะ
แล้วก็
เออมันควบคุมได้นะ
แล้วถ้าเราถ้าแล้วถ้าแพ้แล้วถ้าแพ้เสียอะไร
แพ้แพ้เสียเงินไง
ก็เงินไง เห็นไหมลอนนี่โอซลิแวนเนี่ย
เอาก็แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการจับไพ่ไงถูกไหมมันขึ้นอยู่กับฝีมือเรา
มันขึ้นอยู่กับสายตาที่พลาดเท่านั้นน่ะ
เออแทง เกมสักสองหมื่นดีไหมเกมสองหมื่น
โอ้โห โดนเมียตีเฮ้ยชีวิต โอ้ย ผมไม่เกี่ยวไปแล้ว
ตาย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 
เมืองเงินฟังเมืองเงิน โอ้
ตายตายตาย ตาย
ประเด็นคือไม่กล้าควักไม้สวนด้วยนะ
ตาย
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ปั๊มเพนดิปั๊มเพนดิปั๊มเพนปั๊มเพน
เขารถ
ปั๊มดิปั๊มปั๊มิ
ด้วยเปลืองเง น เปลืองเงิน
ยี่ชีวิตโดนเมียตีโอ้ยเรียบร้อย
อ่า โดนตีตูดตาย
เฮ้ยชีวิตพี่หาดกูไอ้เหี้ย
เรารีบไปไหนเนี่ย
เอารถสิงโตไปลองอ่ะ
อ๋อ
โดนตีตูดตุย
ชีวิต เดี๋ยวโทรบอกนุ่นเนี่ยก่อนดีกว่าผมเมียทะเลาะกันว่ะ
อันนี้นี่ นี่ ทิ้งถุงข้าวไว้ตรงนี้
โอ
นอนต้รงนี้ไปเลย
ย โอ้ยมันเหม็นปังมันเหม็น
แล้ววันนั้นยังเอาลูกมาทิ้งตรงนี้
โอ้ก็ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้มันถุงเหมือนกัน
อืม ให้พี่โตดูไว้นะคนไม่เชื่อฟังนะนะ บอกไม่ให้เล่นกันพนันนะ
โตกูผิดตรงไหนกูซ้อมสนุกเฉยๆไม่ต้องปั๊มเปลืองเงินไปโรงพยาบาลก็ได้จิไป
สู้เขา สู้เขาพี่หาดอย่ายอมแพ้เว้ย
ไม่ต้องพูดมึงอะตัวเลยมึงกูจะตีมึงคนแรกนี่แหละอีหัวแดง
เอา เอาเว้ย พี่พี่เราต้องปปฏิวัติดีวะพี่เราต้องปฏิวัติเพื่อเราจะเล่นการพนันเราต้องปฏิวัติเว้ยเอาเว้ย
ที่วัดป้ามึงสิมึงก็แทงกูไส้ไหลมาเลยไอ้บ้า จริงฟังเชื่อพี่
อะไร
พี่จะเป็นรอนนี่โอซัลลิแวนพี่คิดละ
เฮ้ยไม่ต้องซ้อมซ้อมไหม
ยังยังไม่เข็ดเหรอ
ฮะ
หนู
ยังไม่เข็ดเหรอ
เอาไปเหินยับเลยเมื่อกี้
เฮ้ย มันเป็นกีฬาฟังมันเป็นกีฬาชิงแชมป์ไง
ขอบคุณครับคุณลุง
จัดทัวร์นาเมนต์นี่
อืม
เริ่มจากที่กู๊ดก่อนเลยดีกว่าดูทรงละ เดี๋ยวต้องซ้อมให้เก่งก่อน พี่รับประกันว่าพี่จะไม่เอาอะไรไปแขวนบนดวงมันต้องอยู่ที่ฝีมือพี่ล้วนเท่านั้น
ถ้าการพนันอยู่ดีอ่ะ
ไม่ใช่การพนันมึงไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
นี่การกินเงินคนอื่นมันก็คือการพนันปะวะ ถูกปะ
อ้ายไปจกปูนไป
ทำไมทำไมไม่ไม่สู้แบบเอาเงินตรงนั้นน่ะไปแบบให้ครอบครัวแล้วก็ไปไปทำงานเพื่อหาเงินเพิ่มไม่ใช่ว่าไปเล่นการพนันเพื่อไปเสี่ยงดวงเว้ย ชีวิตคนเราอ่ะ
ปาคิดออกแล้ววิธีหาเงินโลลิน อ่า
ทำยังไงคะป๊าป๊า
เงียบ ปาจะเป็น มือวางสนุกอันดับหนึ่งของประเทศให้ได้
อ๋อ ป๊าป๊าจะจะจะยกเลิกการเปิดบ่อนไก่ชนของป๊าป๊าเหรอ
นี่ไงป๊าจะต้องฝึกฝนฝีมือการแทงสนุก แล้วก็ท้าคนทุกครั้งที่ป๊าป๊าเข้าไปในนั้น
อืม อืมอืม ได้เลยป๊าป๊าหนูอะกำลังฝึกฝนฝีมือของตัวเองขัดเกลาการเป็นไก่ชนของหนูอยู่ พูดแล้วก็เราไปเทรนนิ่งกันไหม
โอ้ยป้าจะไปชนกับใครเขา
นี่ไงแล้วก็ต้องไปฝึกไงป๊าป๊า
ค่ะพี่อาหารต้องฝึกนะ
อืม
นี่ไงป๊าป๊าต้องลองไปต่อยกับมาม่าก่อน
เนี่ยเห็นไหม ทำไม ทำไมทำไมต่อยได้ทำไมเล่นสนุกไม่ได้ปังมันเหมือนกันนั่นแหละ
อ้าว ก็ต่อยก็คือเอาต่อยเอาไว้นี่ไงแก๊งไงเผื่อแก๊งมีเรื่อง
โอ้ยไม่แต่ต่อย
ต่อยไว้เผื่อแก๊งมีเรื่องไง
ไม่มันไม่อ่าดูแล้วมันน่าจะยาก
จุดประสงค์คือแบบว่าให้ต่อยแบบแบบฝึกฝนฝีมือไม่ใช่ให้เอาไปแทง
แทงสนุกนี่แหละ
การพนันแล้วก็เดี๋ยวก็บ่นไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ถ้าแทงเสียแทงเสียแล้วก็แบบ ตัวเองก็ไม่มีเวลาเข้ามาทำงานแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่มีตังค์อีกอะ
ไม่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 สนุกพี่จะต้องมั่นใจก่อนพี่ถึงจะเอาไปออกแข่งได้พี่ต้องเก่งก่อน
อืม
อย่างเช่นเทนนิสอ่าเทนนิสสนุก แข่งกับป้าเปล่าโล
ป๊าป๊าต่อยแข่งกับหนูไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่เล่นเทนนิส
เออรีนไปเล่นเทนนิสไหม
เออไม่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 เล่น
แหมไปนี่นี่ข้างๆเนี่ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ปังจะไปดูเฉยๆไปดูลูกเล่นกับพ่อไง
หนูเล่นไม่เป็น
เอางี้
พี่
เฮ้ย
พี่ชายหาดเราไปสอนโรลีนเล่นเทนนิส
เฮ้ย มาดิลองก่อน
นี่ไงเดี๋ยว หนูไปสอนป๊าป๊าต่อย